โยสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่าน อยู่กับช่องโก้หนึ่งเก้าเก้าผมเย่ เรียนเงียบกริบเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว
อยู่ในหมอจ้ะ
เนียนหมอ
ชั้นหก
โอเควันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะมากับเพื่อนๆอีกสองคน
ใช่
สวัสดีครับ
เป็น story ครับ
ครับ ตอนนี้แก๊งๆเราหายไปไหนหมดแล้วครับไม่เจอสักคนเลยครับ
เออ เพื่อนหายไปไหนหมด
ใช่ใช่เอเวอร์กาวหายไปไหนวะ
ทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย
ตามตัวตามตัว
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราอยู่ที่งานจับมือซิงเกิลที่
สิบสาม
สิบสาม
เย่
IiwakeMaybe
Maybe เออเอานี่ไงเจอชาวแก๊งแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวสวัสดีสวัสดีเอ้ยเออโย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 นี่นี่เออเออเออ
สวัสดีครับ กลางสวัสดีครับ
เพิ่งตื่นเหรอเพิ่งตื่นเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่เพิ่งตื่นไม่ได้นอน ตาโคตรล้าเลย
พี่เบสบอกวีรกรรมไปดิกูเห็นแม่งตีห้าแม่งยังไม่ออกจากดิสมันดีดอยู่เลย
มันมัวแต่ดูคอนเสิร์ต Tilly Birds ไง
อ๋อ ตีห้าแม่งไม่ยอม
ตีไงตี Tilly Birds
คือคือไอ้ที่ดู Tilly Birds คือตั้งใจจะให้มันตัวให้ตัวเองดีดเพราะว่าแบบเออเพราะไม่อยากนอนแล้ว
เป็นไงอ่ะ
เพราะถ้านอนเวลานั้นอ่ะไม่ตื่น น่าจะตื่นอีกทีตอนบ่าย
ไอสัตว์ดีนะกูนอนไปสี่ชั่วโมงไอ้ยิบหาย
เฮ้ยดีนะพี่ก็นอนไปบ้างแล้วนะตอนสี่ทุ่ม
สถานการณ์ในในในหอเป็นไงวะคนเยอะป่ะ
ข้างข้างเออข้างนอกไอ้ที่ไม่ได้อยู่ในเลนเยอะแต่ว่าคนในเลนแบบเรื่อยๆเรื่อยๆมันไหล
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า จะบอกว่าไอ้
ขอต้อนรับครับ คนดังครับ
คนดังครับ
คนดังครับโอ้โห
ไอ้เหี้ยเลยเป็นไก่
ต้อนรับคนดังหน่อยฮะ
มาตั้งแต่ตีสาม
เลมจอยฮะโอ้โห
เขามองหน่อยเขามองหน่อย
มา มาตั้งแต่ตีห้าห้าครับผม
ตีสาม
แต่
ตีห้าตีห้าผมนึกถึงเพลงนี้เลยตีห้าแล้วไปถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องบันชั้นดีที่อะไรครับเนี่ย โอ้โห
ไม่เคยฟังครับ
ไอสัตว์พอเดี๋ยวเขาคิดว่ากูแก่
ได้
แล้วก็อะไรนะ
ฮะ
แล้วเมื่อกี้ผมไปรออะไรนะไปเข้าไปในในฮอลใช่ไหมผมเห็นคนคนหนึ่งอยู่ในยี่สิบสาม
ขอนอนได้ไหม
เสื้อชมพู
ไม่ไหวแล้วง่วง
นอนทำไมไม่ต้องนอน
ไม่นอน
ยืนอยู่ในเลนหนึ่งคนคุยกับ staff อยู่
ผมก็
เดี๋ยวนะนี่นี่ขนาดกูเปิดคลิปมึงก็เอ้าเล่าเลยเหรอ
เดี๋ยวไปหาเจลลี่กัน
ยังไงเราอะ
เ
ไปไปหาไปหา
อยากเข้า
จะบ้า
ไปหาไปหาฟิล
อยากหา
คนแรกอะ
ก็รู้สึกวงเหวงอยู่นะ
ไม่เหวี่ยงไงคนเดียวมึง
นี่ไงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวพาไปหาเจลลี่นะครับ คนนี้เป็นผู้นำนะฮะ
อ๋อ
โอชิครับ
insert คลิปเลยคลิปนั้นในมาสุริ insert เลย insert เลย
เอาเราเอาแบบธานอสนะ
เฮ้ยเฮ้ยมา
ฮันแน่
เฮ้ยคนบอดคนบอดมาใครอ่ะ
มาเงียบๆนะมาเงียบๆนะ เข้ามาเข้าไปไหนอ่ะ
โอเค
เจลลี่ดูไว้นะครับนี่เจลลี่ เนี่ยน้องพี่เองนะเดี๋ยวรอดูรอดู
บอกแล้วไงเก่งใจเขา
สัตว์จะดีไหม
คือแกคือเขาไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเพลง
แป๊บหนึ่งนะกูว่าถ่ายไปถ่ายมาชาวแก๊งเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มมาเพิ่มเติมแล้วนะเชิญครับเชิญครับมีมีคนเปิดเปิดพื้นที่เข้าหน่อยเปิดพื้นที่เข้าหน่อย
แนะนำคนดังด้วยครับ
เปิดเปิดพื้นที่เข้าหน่อย เอาเนื้อไอ้นี่อะไรน้องนิกมาอีกแล้วเอาครับ
สวัสดีครับผม
พี่ ผมอยากจะบอกเลยอย่างหนึ่งพี่โก้พี่กับพี่เพชร
ว่า
ผม ไปหาพี่เมื่อเช้าแล้วก็ไม่เจอ
จาก
จับมือหน่อยกิจทีแมนดาวใช่ไหมครับ
โอ้
ไม่ใช่
แป๊บนึงนะจากใจเลยนะไปจากเหี้ยอะไร จากใจเลยไปจากเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ไปหาพี่ไงครับผม
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ว่า
กล้องพี่ชัดมากเลยขอยืมเลนส์หน้าม้าหน่อย
เออมุกมุกคุณคุณมุกคุณคุณมุกคุณคุณอินเสิร์ตไปมุกคุณคุณ ปรับ
โหกล้องพี่มองเห็นชัดมากหนูยืมกล้องพี่แป๊บนึงได้ไหมขอเล็มหน้ามา
ถูกแล้วเมื่อกี้ และเพลง
ขอบคุณค่ะ
เออ
กล้องพี่ชัดมากเลยยืมพี่ผมเลย
เล่นไปแล้วไอ้ต้นตีนหนึ่งสองสาม
แล้วก็ตัดตืด
เป็นไงเจอเอฟเฟกต์ให้
ก็นะครับผมก็ เป็นการมาที่เช้าที่สุดเท่าที่เคยมาเลยครับในงานจับมือครับผม
มึงอะมาเช้าที่สุดกูนี่มาเกือบเที่ยงเลยเวน ชิบหาย
อยู่ในในเลนเฟรมเดียวๆเลยคนเดียวเลยแบบโดดๆเลยนั่งนั่งหน่อยแบบ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ นั่งเงียบๆคนเดียวเลย
เดี๋ยวนะนี่นี่ขนาดเปิดคลิปนะมึงเล่าเรื่องยาวเลยเหรอ
นี่ยังไม่ได้นอน
อะไรกันครับเนี่ย
ซึ่งผมต้องโทรหาแบบเหงาไหมพี่ ยืนคุยอย่างนั้นอ่ะจนเฟรมมา แล้วเฟรมมาเป็นไงนะเฟรม
เฮ้ยเพื่อนเริ่มเยอะแล้วอ่ะเริ่มมาเยอะแล้ว มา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 
จับมือเฟรมไปมา
เป็นไงครับผมก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
เป็นความสุขอย่างหนึ่งตายแล้ว
ความสุขของทุกคนมงคล Channel มึง get มึงนี้ไหม
เกิดครับ
โอเค
แต่เกิดไม่ทัน ก็เนี่ยฝากนี่ครับฝากเฟรมตรงนี้ด้วยครับปิง
ฝากเฟรมไว้หน้ากู
ไว้ตรงนี้ครับผม
เอาไว้หน้ากูเลย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โก้ก็จะไปตัดต่อปิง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 
ไอสัตว์สงสารคนตัดมังไอ้เหี้ยกูขอร้อง เออโย เฮ้ยเขาเข้ากล้องกันหมดแล้วไอ้เหี้ยนี่มันหายไปไหนมาไอสัตว์
นี่นี่ไม่มานะ
มึงมึงก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตลกอ่ะเขาไม่เล่นกันถึงตายสัตว์
ใครมาครับ มาเยอะ
มา
เออเอาเอากล้อง
โอ้นี่ไงเพื่อนมาแล้วมามามา อ่าเพื่อนเพื่อนเขากล้องหน่อยอ่ะแนะนำตัวหน่อยคนนี้พิเศษหน่อย
สวัสดีครับเพชรภูมิ Channel ครับมาจากบ้านมารีนะ
เอ้ยเอาจริงว่ะไอ้อีกตัวนึงอีกตัวนึงไอ้
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับนี่ครับมีแพมแพมครับ
เอ้านี่ไงน้องเปาลูกสาวใครเอ่ย
ลุงบอกว่าติดตาม member มาตั้งนาน ไม่เคยเป็นเลยการเข้าบ้านเข้าหัวด้อมอะไรอย่างเงี้ยจนเจอมารีน
อ๋อกูกูเพิ่งมาครับไอสัตว์
เจอมารีน
กูเพิ่งมาครับ
พี่เจนโนเจนิสมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยวันนี้เอาตังค์มาห้าพันเสียไปแล้วสามพัน
เสียไปแล้วสามพันเสียไปแล้วสามพันแปด
สามพันแปด
คิดกัน
จะบอกว่าบัตรจับมือแพงมากเลยครับทุกท่าน
โคตรแพงเลย ตอนนี้เท่าไหร่ล่าสุด
ตอนนี้เอ่อ
ถ้าสูงสุดของ บี เอ็น เค ตอนนี้เป็นสามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
เฮ้ยยังไหวอยู่ยังพอได้อยู่พอไปได้
ถ้าแพงสุดสี่ถ้าแพงสุด
ซี จี เอ็ม ห้าร้อย
ไอ ซี จี เอ็ม buy เลยกู buy กู buy กู buy ซี จี เอ็ม กู buy
อยากไปหาอยากไปหา
บี เอ็น เค กูไหวกูไหว บี เอ็น เค
spoil ว่าจะไปทุ่มเก็บงานนี้ว่าไม่จับแต่จะไปทุ่มงานหน้า
เออ
เก็บตังค์ไว้ two shot
อ่าเข้าใจได้
จำไอ้นี่ได้ไหมคลิปไอ้ของเอิร์ธได้ไหมหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป
ยัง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 
ยินดีต้อนรับเข้าให้พี่หลุยนะครับผมพี่หลุย
ลุยไหนวะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
วันนี้พี่เกียรติมากครับที่ได้จับมาจับมือ
ครับผม
เดี๋ยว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 นะไอสัตว์พี่บิ๊กถ้าสับวงการตลกไอจานนี่มันเป็นตัวแบบไหนวะ
ใช่นะ
ไอจาไอจาดูดิแต่งตัวถ้าเป็นสับวงการตลกเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออเออลงชุด
ครับผมเราจะไปเรียนต่อไปเราแปลงร่างแล้ว
แปลงร่างแล้วเหรอทำไมไม่แปลงบนล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่แปลงบนล่ะ
ถ้าแปลงบนแสดงว่าเหงือกไม่ดีครับ
เชียร์ เฮ้ยคุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
ใช้ยาสีฟันสูตรรูเตี๋ยวครับ
รูรูเตี๋ยวเสียวโอ้ยสัตว์ นี่ตอนนี้ผมทำการแปลงร่างแล้วนี่ อินโว้ย
มาอีก
เอาไม่เดี๋ยว
มาอีกแล้ว
ไม่อะอันนี้อันนี้ขายเครียดจากการถ่ายถ่ายเสร็จนะ
เออถ่ายงานเสร็จเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก่อนขอบคุณมาก
เอาง่ายว่าเอาผมพูดก่อนเอาง่ายว่าไอ้ที่ถ่ายไปบอกว่าถ่ายไปถ่ายงานเสร็จแล้ว Title อยู่ Title
วันช็อตวันช็อตน้องโมเน่นะครับน่ารักมากครับผม
อย่างนี้ก่อนก่อนถ่ายก็คือบอกน้องก่อนได้ใช่ป่ะหนึ่ง
เดี๋ยวแนะนำก่อนนี้ลุงไนท์ไปไหนครับผม
ลุงไนท์ไปไหนครับ
เพราะว่า
สรุปไปไหนครับ
ไม่รู้ครับ
อ่ะ
พากันไปไหนต่อครับผม
เดี๋ยวจะลงไปรับประทานข้าวนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เงินที่มีอยู่ก็น่าจะเหลือได้แค่มาม่า
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรครับทั้งตัวผมมีแต่แบงค์ร้อยครับเป็นปึกเลย สรุปคือเจ้าสรุปคือวันนี้ใครจ่ายครับผม
บอกแล้ว นี่ครับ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 
เออ ลุงไนท์จะบอกว่าเจ้าของวันเกิดรอดเว้ย
เฮ้ยมันต้องจ่ายแล้วมันต้องของวันเกิดแฮ Happy birthday
ยังยังยังพรุ่งนี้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 รีบเหรอ ถ้าเอาไปแล้วกลับบ้านไม่ไปหยอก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 
เลยเที่ยงคืนเนี่ยเลยเที่ยงคืน
อ๋อ เที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนมาแล้วไอ้สัตว์ นี่คือสิแจกไม่ให้มันรู้ไป ไปพี่วิกเราเดินต่อลุงอะไรลุงไนท์ไปพาไปกินข้าวใช่ไหม
ลงลงน้ำลงไปกินข้าว
แต่ตอนนี้คือพวกเรายังไม่ได้จับมือนะเพื่อนๆคนอื่นคือไปจับกันหมดแล้ว
เอาเรื่อง
ไปแกล้งน้องเมื่อกี้บอกว่าให้พูดพูดพูดภาษาจีนให้ฟังหน่อยบอกว่าเอาเอาประโยคอะไรนี่ได้เลยหนูพูดเลยแม่งพูดไม่หยุดเลยครับพูดยาวๆเลยครับแล้วถามว่าแปลออกไหม
พูดเป็นตับเลยเหรอ
แปลไม่ออกค่ะเออ
โอ้ยแปลไม่ออกนึกถึงเพลงนี้เลยก็ได้แต่ถาม
เออว่าเออแล้วมันแปลว่าอะไร
กูบอกว่าน้ำตาจะไหลแปลไม่ออกครับลูกตลกมาก
อ๋อแปลไม่ออก
น้องแม่งน่ารักจริงน่ารักโคตรเลย
เออนะแปลไม่ออกนี่เป็นเพลงของบิวกินป่ะที่มาเรา
ไม่ใช่แปลไม่ออกที่แปลว่าแปลไม่ออกเนี่ย
อ๋อ ที่อะไรครับเนี่ย อ๋อถ้าเป็นเราเราพูดมังซีโซซื้อเกเราได้
กูเล่นหมาสิงโสไม่ทัน เออรู้งี้กูน่าจะจิ้งแบบป่าจับมือแล้วหมาสิงโสใส่ไปก่อนเลย
ใช่ใช่
เอาง่ายๆถ้าคุณจะเล่น member นะคุณต้องซิงเล่นก่อนอย่าให้ member เล่นเรา
ก็เหมือนเอิร์ธอะหมดเวลาแล้ว
เธอคงต้องไป
เฮ้ย
รอบเย็นวันนี้หาน้องจินน่าคันนิ้งอีสเบสเมื่อเช้า
เอางี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม เอางี้เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมถามเลย
เออ
คนคนเยอะไหมนอกวันเนี้ยวันแรก
วันเนี้ยได้ทุกเลนแต่ว่ามีพี่เชอร์ที่จะแน่นปักหน่อย
ก็เหมือนเดิม
เพราะพี่เชอร์เขาอีกสองวันน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของน้องก็ตามนั้นเดี๋ยวจะต้องไปหาพี่เชอร์เหมือนกันแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ทันเดี๋ยวก็ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องมีรอบบอกว่าพี่เชอร์
เชอร์มีมีมี
อ่าวันนี้ไม่ทับไม่ทำพรุ่งนี้ได้แล้วความตั้งใจผมว่าจะจับน้องรุ่นสี่ให้มันครบก็เน้นบัตรไม่พอละ
อ๋อ
เพราะว่าโมเดลคนเดียวก็กดไปห้าใบแล้ว
โอ้โห โหดจัด
โหดมาก
นี่ดีกว่าลืมถามลุงเลยว่าบรรยากาศภายในงานเป็นไงคนเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะกว่าเมื่อก่อนไหม
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ผังมันเปลี่ยน
ถ้าถามถ้าว่าเยอะกว่าเมื่อก่อนไหมบอกว่าไม่เรารู้สึกว่าทุกคนก็ตอนนี้ไปจับมือน้องๆ member ได้สบายๆแล้ว
ไม่คือผมจะบอกว่า
หาใครก็เข้าได้เลย
จะไม่จะบอกว่าปีนี้นะเป็นปีแรกที่ member รุ่นหนึ่งสิบเก้าคนไม่อยู่
ตอนนี้เหลือกันแค่สามคนที่
ถูกต้อง
เอโอลีชัดจานแล้วก็พี่เชอร์แล้วก็พวกนี้เขาก็จะชิวๆแล้ว
เพราะว่าคนมันน้อยก็จะเบาๆเบาๆมาแล้ว
เราก็สบายแล้ว
แต่ว่าเด็กที่ gen gen ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคนก็จะเยอะนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่อะไรมาแตกใหม่เนาะใครๆก็อยากจะลองเข้าไปเล่นแต่ผมบอกเลยว่ารุ่นสี่เนี่ยมีของทุกคนของดีเลยไปเลยไปเลยครับ
ไปเลยครับเรนเจลลี่ครับ
ไปไหนอะ
กินข้าวครับ
โบบาจัดเลยอะโบบาจัดเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยซีนเมื่อกี้คือดี
ที่เรากลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะฮะ คือที่ไหนเอ่ย
อันนี้อยู่ไปถึงบางนาครับผม
นี่
เออ
น้องซินดี้แล้วสัมภาษณ์น้องซินดี้
เดี๋ยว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 
น้องซินดี้ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอเคเอาลงในห้องน้ำก่อนซินดี้
ซินดี้ครับตอบหน่อยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ซินดี้เขายิงอ่ะ
วันนี้รู้สึกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
เมื่อกี้ซินดี้หรือมิกกี้เมาส์ครับ
อ๋อมิกกี้เมาส์ครับไอสัตว์ เอานี่ไง ตอนนี้เรามาเจอกับชาวแก๊งอีกรอบนึงแล้วผมเงียบตรงที่อะไร เจอเจอ
ครับ
เออ จะจะถามว่าเนมคิดความรู้สึกของเนมคิดว่างานจับมือครั้งนี้คนเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่าคนน้อยลง
ส่วนตัวมองว่าที่ไปจับมือมารู้สึกว่าเลนเลนไม่ค่อยโล่งนะ
มันไม่มันคือมันจะเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็ปีนี้มันเป็นปีแรกนะที่ บี เอ็น เค รุ่นหนึ่งทั้งสิบเก้าคนอ่ะไม่อยู่
ใช่
ปีแรกนะแต่ว่าเหลือแค่สามคนมีแค่พี่เจอตาจังมิโอริ ตามนี้เลย
แต่ก็ยังรู้สึกว่าคนก็ยังมา ถึงมันจะไม่เยอะเท่าแต่ก่อนแต่มองว่า
ก็ยังมาเรื่อยๆเนาะๆก็ก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกันเขาไปหารุ่นสี่เลยเฮ้ยแต่มันรอบนี้มาแปลก
ใช่มาเรื่อย
Trade Zone จะอยู่ด้านนู้นใช่ไหมนี่เดี๋ยวมูนนู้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 นเลยดี Trade Zone อยู่ด้านนู้น แล้วพี่พิกูก็บินหาต่อต่อ
เมื่อกี้ที่ว่าเลยนะ Trade Zone มันถูกย้ายใช่ไหม
ใช่ปีนี้มันมันเปลี่ยนไปหมดเลย
เราจะพูดให้ฟังนะครับว่าทำไมมันถึงย้าย
เพราะว่า
คืออย่างนี้คือวันนี้วันที่เราถ่ายเนาะวันที่ ยี่สิบห้า มีนา
อ่าฮะ
เอ่อมีงานของโซลาโซลาที่ชั้นห้าใช่ปะ
แต่เราไปแล้วไม่เห็นมีเลยเลยเลย
มันน่าจะอยู่โซนอะแต่ว่าเขา มันเป็นมันเป็นกฎของห้องที่นี่แล้วเวลาที่คุณจะใช้ชั้นใช่ป่ะคุณต้องเหมาทั้งชั้นเลย คุณต้องเหมายก
ก็คือแบบอาจจะไปอยู่โซนอื่นก็ได้แต่เราไม่เห็น
เออแต่เขาต้องเหมายกไปถ้ากับว่าตอนนี้ก็คือในเพราะงานนี้
ก็ ยุบให้มันเหลือที่เดียวพอ
ตอนนี้เออตอนนี้เฉพาะงานนี้นะโซน Trade Zone จากที่อยู่ชั้นห้ามันจะถูก move ขึ้นมาอยู่ชั้นหกชั้นเดียวกัน
ปีปีปีนี้มันก็จะแปลกหน่อย
ปีนี้เรามาจากห้องนี้จะปกติจะเป็น
ฮอ ซี จี เอ็ม นะฮอ ซี จี เอ็ม ฮอ ซี จี เอ็ม
ตอนนี้ตอนนี้มันจะเป็นฮอ ซี จี เอ็ม แต่ซึ่งปกติแต่ครั้งนี้ มันอะไรวะ
มันเปลี่ยน
มันกลายเป็น trading trading zone ที่มี merchandise และคาเฟ่อยู่ในตัว แล้วเลนจับมือทั้งหมดจากปกติในนั้นจะมีสิบห้าเลนนะ
ยี่สิบยี่สิบกว่า
กลายเป็น กลายเป็นยี่สิบห้าเลนเพราะว่าบวก ซี จี เอ็ม เข้าไปสิบปกติ บี เค จะสิบห้า
อ๋อ
นู่น บูกล้องวันนี้นู่น
ฟิว
มาจับมือออมกันด้วยนะทุกคน
อะไรนะขออีกรอบสิ
มาจับมือพี่ออมกันด้วยนะคะทุกคน
กิ้วกิ้ว
เอาจริงนะลุงหาลุงไม่ป่ะคือที่ลุงโปรโมทไปอ่ะงานจับมือมันก็จบแล้วนะ
กว่าคลิปจะออกอ่ะ
ก็คือจบแล้วใช่ไหม
ใช่กว่าคลิปจะออกอ่ะ
ไม่เป็นไรเรา spoil ให้น้องได้
ตอนตอนนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่หกโมงสามสิบห้าแล้ว
แล้วการสกาล่าไปไหนวะ
น่าจะเดินเตะเตะเตะไปเรียบร้อยแล้วเอางี้ดีกว่าเราเอาวันนี้ดีกว่าวันนี้ไปจับมือใครบ้างถามแต่ละคนเลยคุยกันเล่นๆเลย ไปจับจับมือใครบ้างเนี่ย วันนี้วันนี้จับจับวันนี้
วันนี้ที่จับมือคนแรกมานะครับคือซินดี้นะครับ
ซินดี้
อันนี้ติดใจน้องก็เลยไปถ่าย one shot มา
one shot
ใครอยากไปหาน้องผมแนะนำครับ ดีมากคนนี้ดีมากน่ารักยิ้มใจหยีเลย
ไม่แน่ใจนะ
คนที่สองเจลลี่
เจลลี่เจลลี่ก็เจลลี่ก็ one shot นะ
เจลลี่ไปจับมือก่อนครั้งแรกแล้วก็ออกมา แล้วก็ทีนี้ก็
ติดใจ
ติดใจ one shot น้องต่อเลย คือหมดไปแปดใบแล้วเราซื้อเพิ่มมาสองใบ แล้วก็ ไปจับโมเน่ ยับโมเน่ไปสามใบ
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ว่าจะ one shot แต่ไม่เอาแต่ว่าไปหาน้องเลยดีกว่า
ก็เปลี่ยนใจเป็น
ใช่
จับจับดีกว่า
ใช่
คือวันนี้คือวางแผนว่าจะไปจับสี่คนผมวันนี้
สี่คนเลยเหรอ
สี่คนครับผมแต่คนที่สี่เนี่ยคือจะเกิดขึ้นเวลาอีกข้างหน้าครับผม
ก็พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่สี่คนเราไปหาใครบ้างเนี่ย
แรกครับผมก็คือหนึ่งใบผมเป็นฝั่งบินเค
อ๋อบีเคคือแพนเค้กแน่นอน
ใช่ผมแพนเค้กเนี่ย
ใช่ไหมเราไม่มีผิดเลยยังไงก็ต้องไปหาแพนเค้ก
แล้วส่วนคนที่สองนู่นก็คือไปหาน้องพิมพ์สองรอบมาผม
อ๋อพิมพ์
ก็คือรอบที่ห้าที่ผ่านมา
โอเคน้องพิมพ์
แล้วส่วน
อ๋อน้องพิมพ์ไอ้ที่เมื่อกี้นี่ไง
ใช่ที่เปิดแผ่นกันเมื่อกี้
เมื่อกี้
คือต้อมต้อมเขาแจกไงผม
เฮ้ยใจดีดีดีอันนี้ดี
ใช่แล้วอย่างหนึ่งครับผมคนที่สามเนี่ยเป็นน้องพันธุ์ครับผม
อ๋อพัน
ใช่ครับคือเป็นคนล่าสุดเลยที่ไปหา
อ๋อ
แล้วส่วนคนที่สี่เนี่ยคือกำลังจะเกิดขึ้น ในอีกข้างหน้า
เออแอลป่ะใช่เรานะ
ไม่ใช่ผมเป็นฝั่ง ซี จี เอ็ม
ซี จี เอ็ม โอ้โหนี่บอก บี เค ไปหาคนเดียวอ่ะที่เหลือคุณบอก ซี จี เอ็ม เลย
ก็คืออะไรก็คือ บี เค ที่หาเนี่ยก็คือพี่หาเป็นเคครับอันนี้คือหายแค่แค่หายคิดถึงครับผมก็คือนานๆทีผมจะได้มางานใหญ่ๆแบบนี้บ้าง
เดี๋ยวนะขอเดาเล่นๆให้ ซี จี เอ็ม ไอภูมันตามใครวะ ไอภูมันเอ้ยเดาที่เราเดา
ใครใครเป็นเพื่อนผมใน Facebook รู้หมดเนี่ยว่าผมมีเกคิเกคิ ซี จี เอ็ม ผมมีสองคน
รุ่นสองใช่ไหมไอภูมิ
ไม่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 รุ่นสองไม่ไม่เกคิไม่ใช่รุ่นสองพี่เป็นรุ่นหนึ่งแล้วก็คามิหนึ่ง คามิแยกวง
ว่างไปหาปริมาแน่เลยว่ะ ใช่ไหม
แต่ปริมานี่คือรอบต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นคนที่สี่
อ่ะสรุปวันนี้ไปกี่คนสี่ใช่ไหม
สี่แต่ปริมาณเนี่ยคือกำลังกำลังจะไปให้ผมก็คือรอบ
เอ้าอ๋อนี่ไงก็นี่ถึงถึง
เป็นไงบ้างอ่ะไปหาแต่ละคน
มันไปหาแต่ละคนเหรอเอางี้มึงเป็นยังไง
รีวิวรีวิวเลย
อ๋อรีวิวครับผม
คุยกันสุดๆเลยเพราะมันเหนื่อยแล้ว
ก็คือถ้าเป็นแพนเค้กนะผมก็คือตอนแรกคือผมจะไปหาพรุ่งนี้แต่ผมก็คือหาหนึ่งใบเพื่อหาคิดถึงนิดนึงก่อนให้แกหายคิดถึงหน่อยคือไม่ได้เจอน้องมาหลายเดือนแล้วถ้าเจอล่าสุดนู่นอ่ะช่วงมาซีรีส์นู่นอ่ะครับผมแล้วก็คือจำได้เลยตอนนั้นที่ผมเข้าไป ในหาแพนเค้กในในเป็นคนแรกของในงานนี้แหละครับผมที่ผมไปหาผมเข้าไปน้องอันดับแรกเลยผมบอกว่าเฮ้ยแพนเค้กไม่เจอกันนานเลยครับสวัสดีครับแพนเค้ก แล้วแล้วอย่างหนึ่งแล้วน้องก็สวัสดีครับผมแล้วอย่างหนึ่งก็
จะอธิบายไงดีพูดคำนี้ดีกว่า
ก็คือง่ายก็คือน้องก็ตอบตอบคำถามแล้วตอบตอบอีกอย่างหนึ่งมาก็คือ เฮ้ยพี่ พี่พี่ชื่ออะไร
อ๋อ ชื่อก่อนเลย
ใช่ใช่แล้วแล้วอย่างหนึ่งแล้วแล้วแล้วผมก็ตอบไปว่าอ๋อชื่อภูมิครับ
อ๋อ
แล้วน้องบอกอ๋อน้องก็ตอบน้องก็ตอบพยักหน้าแล้วอย่างหนึ่งแล้วก็ตอบอย่างหนึ่งก่อนก่อนจะหมดเวลา แล้วก็ตอบก่อนหมดเวลาก็ตอบไปว่าเอ้ยแพนเค้กรู้เปล่าวันนี้ด้วยหนูหนูน่ารักมากเลยนะวันนี้อ่ะแพนเค้กบอกเอ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าแล้วก็หมดเวลาโอเคแล้วก็บอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะแล้วก็บอก นี่คือคนแรก คนที่สองเนี่ยบอกเลยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ทุกทีคือโอตาเสียการใช่ไหมแต่รอบนี้ทำ member เสียการ
ตอนนี้ตอนนี้คือฝั่งเราชิลแล้ว
เออก็คือง่ายก็คือเป็นน้องพิมพ์ครับผมก็คือ
อ๋อน้องพิมพ์
ก็คือ
พิมพ์ไงพิมพ์
ใช่พิมพ์ ซี จี เอ็ม ครับผมแรกเลยก็คือน้องจำได้เข้ามาคือน้องบอกอ้าวพี่ไม่เจอกันนานเลยครับ มีน้องจำได้ แล้วแล้วคือผมก็บอกว่าเอ้ยสวัสดีครับน้องน้องพิมพ์น้องพิมพ์บอกอ๋อสวัสดีค่ะผมไม่ผมไม่เจอพี่นานมากเลยแล้วอย่างหนึ่งอ่ะก็คือแล้วอย่างหนึ่งแล้วแล้วเหมือนผมบอกน้องไปว่าเอ้ยเฮ้ยไม่ไม่น่าจะไม่นานหรอกมั้งก็คือล่าสุดเนี่ยเจอมัสลีนี่ไอ้บุตบุตบุตเกี๊ยวเกี๊ยวทอด
อ๋อเกี๊ยวทอด
ใช่บุตเกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดคะเนิ้งใช่ไหม
เจเจเจผมเจเจบุตเกี๊ยวเจเจ
เจเจ
ใช่ก็คือผมบอกไปแล้วน้องบอกว่าเอ้ยรู้เปล่าว่าเกี๊ยวทอด บุตบุตหนูนี่อร่อยมากเลยนะเอ้ยน้องบอกอุ้ยอุ้ยขอบคุณมากนะคะแล้วก็มีอย่างหนึ่งเคยไปพูดกับแพนเค้กมาแล้วหน่อยแล้วเราบอกว่าเอ้ยรู้เปล่าเอ้ยวันนี้หนูน่ารักมากเลยนะเนี่ย น้องบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากนะคะเป็นน้องตอบแบบนี้ โอเคนี่คือรอบแรกรอบสองอันนั้นแหละ
รอบสองอีก
มีรอบสอง
ต่อ ต่อต่อ
รอบสองรอบสองเนี่ยก็คือบอกเลยนั่นแหละก็คือจากที่โอตาต้องเสียการไหมอันนี้ทำ member เสียการ
เฮ้ย ไอ้เปลี่ยนขั้วไงเขาเรียกว่าเปลี่ยน multiverse ไง
ใช่ก็คืออะไรก็คือที่ทำเสียการไงแล้วเข้ามาอีกแล้วน้องบอกเอ้ยได้เจอกันอีกแล้วพี่ แล้วแล้ว แล้วเหมือนผมบอกว่าเออก็คือรอบนี้คือไม่รู้จะพูดอะไร ก็คือรอบนี้คือพูดน้อยนิดนึงก็คือรอบนี้ไปจับแก้คิดถึงหน่อย คือนานๆทีได้เจอที คือมันมันหลายเดือนนะผมก็คือนานทีได้เจอที แล้วก่อนที่จะใกล้หมดเวลาผมผมพูดคำนึงว่าเฮ้ยน้องพิมพ์รู้เปล่าวันนี้หนูน่ารักที่สุดเลยเปล่าหนูบอกว่าวันนี้หนูน่ารักที่สุดเลยคือพูดพูดเลยที่สุดเลย
เออ
แล้วน้องแล้วน้องบอกว่าเอ้ยบ้าบอนะคือเขินน่ะเออนั่นแหละคือเป็นไงตอนมีแอบยิ้มแหละคือเป็นเบอร์เสียการนะเป็นไงก็หมดเวลา ส่วนน้องพันธุ์เนี่ยก็คือน้องบอกว่าเฮ้ยสวัสดีค่ะไม่เจอกันนานเลยอืมแม่แม่ก็เหมือนเดิมแหละครับผมผมตอบคำคำเหมือนน้องพิมพ์หน่อยว่า ถ้าเจอล่าสุดเนี่ยพี่จำได้เจอบูธเกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
น้องบอกว่าอ๋อก็คือไม่ไม่เกียรติทิศเองนี่นี่คะน้องน้องตอบแบบนี้ แล้วแล้วก็บอกบอกทุกคนเนี่ยคือไอ้คำว่าน่ารักบอกทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยรู้เปล่าน้องพันธุ์วันนี้หนูน่ารักมากเลยเปล่าอะไรเงี้ย
บอกให้นะ
น้องบอกว่าเฮ้ยขอบคุณมากนะคะนั่นแหละแล้วก็หมดเวลาเออทุกคน
เป็นเบอร์
ทุกคน
มัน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 เป็นคำประจำไงคำประจำของโอตาบูมเหงา
เฮ้ยทำคนหลายใจพี่
ใช่บอกกับทุกคนนะใครไปหาก็บอกทุกคนนะนั่นแหละแค่นี้ครับผม
ตลกไม่ได้แล้ว
ครับแค่นี้
เอาใจคนหลายใจ
อะไรกันครับเนี่ย
แล้วจะพูดยังไงต่อนะ
เอาแล้วไปหาใครต่อล่ะจากนั้นอ่ะ
ตอนนี้ครับผมก็คือถ้าเป็นน้ำพันเสร็จแล้วใช่ไหมผม ตอนนี้เรารอบพิเศษครับ
อ๋อเรารอบพิเศษปริมาใช่ไหม
ใช่สี่ใบ
ไม่เพราะว่าตอนนี้ที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้หกโมงสี่สามแล้ว
ใช่ครับผม
ที่เราถ่ายทำอยู่นะ
เรารอบพิเศษนี่กี่โมงอะภูมิ
ประมาณหนึ่งหนึ่งทุ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งใช่ป่ะ
ก็ประมาณ
รอบห้าคือจะสิ้นสุดประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งตีสักชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งไป
รอบพิเศษนะครับก็คือจะเปิดรอบตอนหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งคือจะปิดรับแถวครับ มีเวลาครึ่งชั่วโมงให้ไปต่อรอบพิเศษแล้วก็นั่นแหละครับเออทุ่มครึ่งคือจะไม่จะไม่จะไม่มีการเปิดรับแถวแล้ว
ก็คืออย่างที่บอกคือคุณต้องทำเวลาให้ดี
ใช่ต้องไปก่อนหนึ่งทุ่มครึ่งครับ ถ้าเกิดไปไม่ทันคือ
อดนะ
อด
ไม่งั้นก็ไปพรุ่งนี้นะ
ต้องรอพรุ่งนี้เลยครับผม
พรุ่งนี้เออรอบพิเศษของ member มีแค่วันเดียวครับ
ใช่
มาให้ทัน
ไม่ทัน
ใช่
และที่สำคัญคือคุณต้องทำเวลาดีอย่างที่บอกไว้
ถ้าไม่ทันก็คืองานหน้า
ไม่ทันก็ไปรอบปกติวันพรุ่งนี้ได้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าสมมติ
คิดคิดไว้หรือยังว่าจะไปคุยอะไรกับปริมา
อาจจะมีคำที่เคยพูดกับ member ที่เคยพูดผ่านมา
อ๋อ
พูดกับทุกคนนะ
เตรียมเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้ดีถ้าถึงรอบพิเศษวันนั้นเตรียมตัวให้ดี
แล้วอาจจะมีคำพูดหนึ่งอ่ะอันนั้นอ่ะผมน่าจะพูดไปแล้วมั้งที่ทำไว้นะทำน้องน้องพิมพ์เสียการนะอาจจะพูดปริมาด้วย
ทำแล้วเสียการด้วย
มารอบนี้ดูก่อนว่าปริมาจะมาออกมาแนวไหน แต่ถ้าเป็นน้องพิมพ์นี่อันนั้นเสียการแต่ปริมาต้องดูก่อนแนวไหน
ดูดูอาการก่อนใช่ไหมว่า
ไม่ใช่ผมพูดปุ๊บไม่ใช่ผมพูดปุ๊บไม่ใช่น้อง อันนี้คืออันนี้คือแค่คาดการณ์นะไม่ใช่พูดปุ๊บไม่ใช่น้องตอบมาอีกคำนึงว่าอ้าวพี่ก่อนที่พี่จะพูดมาพี่ไปพูดกับใครมาเปล่า
อ่า
จบเลยนะเกมเลยนะเอออันนี้คือแค่ซ้อมไม่รู้จริง
ขายของครับอย่าลืมกดนะครับ
ไม่รู้คิดแบบ
pre-order ตุ๊กตาถึง member นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง
เออใช่ไหมยกเกิด
แกม
โอ้โหพูดจากใจนะ ระหว่างทิชชู่เปียกกับใจภูมิอะอะไรมันจะบางกว่ากัน
ไอ้ภูมิครับใจภูมิบางกว่า
เออ
เอางี้ก่อนถามช่องกันก่อนระหว่างทิชชู่เปียกกับใจภูมิอันไหนบางกว่ากันทำไมอ่ะ
เออใช่บางเฉพาะคามี่ไง
เฮ้ยแกมไม่ต้องแกมไม่ต้องพูดพรุ่งนี้มึงเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยเบอร์รี่ของกูไอ้สัตว์
เบอร์รี่ไม่ค่อยมีแต่พี่เอลไม่แน่
เอานี่ก็โดนด้วยเหรอนี่ก็โดนด้วยเหรอเบอร์รี่อ่ะ
ไม่ถามมาเนี่ย
อ๋อ
หาคนแรกเลย
เฮ้ยไอ้ยังมึงมาเข้าเข้ามามึงมาเข้าเข้ามา
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
ตกจนหัวตั้งเลยอ่ะด้วยโอ้โห
มึงมาเข้าเข้ามากูก็พูดนะเร็ว
ไม่ไม่ไม่หัวตั้งขนาดไหนเข้าเลนเฟรมเฟรมเข้า
ทีละคน
พัทยา
ทีละคนดีกว่า
ไปไปไปแล้วผมบ้าใจเย็นใจเย็นออกกล้องออกกล้องเฮ้ยใจเย็นจะดัง
ๆคุยไปเรื่อยเปื่อยแล้ว
ถามโอกาสนี้นะครับอ่ารุ่นสี่โดนใครยังครับ
รุ่นสี่ครับเบอร์รี่คนเดียวนะครับ
เบอร์รี่เหรอ
ขาตั้งเบอร์รี่
แล้วก็
ขามีแล้ว
วาวาว่ากับพิชาแค่นี้
แล้วโอซาภูมิครับ
อ๋อรุ่นสี่ครับผมก็คือไปหาพรุ่งนี้ครับผมเป็นผมผมเริ่มพรุ่งนี้ครับ
โอซาครับช่องแกมครับเขาช่องไหนครับ
แต่ผมเล็งไว้
แล้วเจ้าของช่องเราครับโดนใครตกครับรุ่นสี่
อ๋อรุ่นสี่เหรอเดี๋ยวเราแล้วกัน วันนี้น่าจะไปแค่สามคน คนแรกแต่คนแรกนะที่ไปมีแอลคนที่สองโมเน่คนที่สามเอิร์ธแต่รูปแบบก็ pattern เดียวกันเลยคือให้น้องอวยพรวันเกิดล่วงหน้าวันนี้เพราะวันที่ถ่ายทำคือวันที่ยี่สิบห้าวันนี้วันที่ยี่สิบหกไงถูกไหมล่ะความพิเศษไม่เริ่มเดิมเลยให้น้องอวยพรวันเกิด
แต่ตอนนี้คือเบอร์รี่โดนตกหนักมากอ่ะ
ส่วนผมนะครับก็โดนเจลลี่ซินดี้เอ่อแค่นี้แหละ แต่ไม่รู้จะใครอีกบ้างว่าจะไปหาอยู่แล้วแต่บัตรไม่มีแล้ว
ครบทุก moment เลยไป อันนี้เรากำลังจะเตรียมตัวอะไรกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
หมดไปแล้ววันแรกอย่างที่บอก
กลับบ้านแล้ว
อุ้ยสนุกเต็มที่นะที่ตั้งแต่เราส่งเมมอ่ะ
โอ้โหโคตรมันและและและบอกให้นะพี่ไม่ได้ส่งเมมอย่างนี้นานมากนะ
นานโคตรๆอ่ะ
นานมากเลยตั้งแต่ซิง Heavy Rotation อ่ะ
โอ้ยตั้งกี่ปีแล้วน่ะสี่ปีแล้วไหม
ใช่นาน
เนี่ยวันนี้เป็นปีวันนี้เป็นปีทองของสองคนนี้ในเวิร์กาวคือ
โอ้โห
แคตเตอร์
ใช่ใช่
ทองปีทอง
ใช่
แล้วคนที่น่ารักที่สุดจักรวาลพรีเซนเตอร์ครับ
เว้ยแดกเหล้าไอ้สัตว์
ใจไม่น่ารักมากครับไอ้สัตว์
เตอร์นี่นี่เป็นเซนเตอร์เลยครับ
เป็นไงครับฉลอง
ฝากประโยคสั้นๆไว้ประโยคนึงนะครับ
ว่า
เจลลี่น่ารักครับ
โอเคขอบคุณครับ
เจลลี่เจลลี่เจลลี่
พอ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 เก็บเก็บเก็บไปเล่นพรุ่งนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยวันนี้ส่งเมมเรามีไอ้นี่ด้วยนี่
ใช่
ซีเจมพอมีประกาศนะไผ่
ใช่ครับ ประกาศซิงเกิลหกนะครับ
มาอธิบายดิอ่ะอธิบายดิมาเลย
อะไรเนี่ย
วันนี้ที่ประกาศ
เกิดอะไร
น้องพี่มันถามมา
อ้าวเออคือมันประกาศซิงหกใช่ไหม
เออของ ซี จี เอ็ม ชื่อว่า
ชื่อเพลงเซนเซคาวาอิของ เอส เค อี สี่สิบแปด ใช่
และและจะบอกอะไรให้เพลงนี้พี่เพิ่งเพิ่งฟังใน Spotify เมื่อวาน
ใช่ผมผมก็ได้ฟังผมก็เพิ่งฟัง
คือเอาจริงป่ะตอนนี้ก็คือเขาตอนนี้เราคุยโทรศัพท์กันอยู่แล้วก็
มันมันมันช็อกตรงที่ว่าเพลงเนี้ยพี่เพิ่งฟังเมื่อวาน
เขาพี่ไทยเก็บ
ใน Spotify
เพลงที่ประกาศนะผม
มาจากมือมัน
เซคาวาอี้ของ เอส เค อี สี่สิบแปด นะครับ
มันดี
ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีครับ center ก็พิมพ์กับนีนี่ใช่ไหม
ใช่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 สเตโคเอ้ยเป็นขึ้นถึงได้บอกไปตั้งแต่ตอนนี้
แล้วก็พัดพัดเหมยติดเซมครับพัดเหมยติดเซมสุดยอดครับ
เออโอเค หมดไปแล้วครับการสำหรับแล้ววันแรก
ใช่วันแรก
เดี๋ยวเราเจอกันไอ้นี่ดีกว่า part สองบ๊ายบายรู้ละทำไมถึงมาอ๋อมันฉลองให้กับ
ฉลองให้กับ
นีนี่กับพิมพ์คู่คู่นี้เออคู่นี้เออ
บอกเลยครับเพลงนี้มาแน่แค่นั้นแหละใช่ไหมเออใช่เออเพลงนี้มาแน่ครับเพลงนี้มาแน่
แพนเค้ก
สองกล้องติดกันเลย
นี่ครับบอกเลยว่าเพลงนี้ตามได้ต้องดีแน่นอน
อีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่ง
แล้วก็ผมจะไปปั่นวิวนะครับถ้าเพลงออกแล้ว